ลั่นลั่น ขอเลยตัวแรกขอมาเป็นแบบว่าบูทเขียว booster เขียว The Boy Hole Player ไม่มีแสงไม่มีผู้ไม่มีไฟ ไม่มีแสงไม่มีผู้ไม่มีไฟแต่ว่าการ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaling วันนี้เราจะมาล่า Player of the Week ของ UEFA Champions League นะครับ ก็คืออันนี้เป็น EP แยกเกี่ยวกับการเปิดแพ็คนะ อันนี้ค่อยเปิดอีกค่อยไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับการเปิดแพ็ค Player of the Week การ์ดเขียวนะ วันนี้ผมจะมาล่า Player of the Week การ์ดม่วงก่อนแล้วกันครับผม การ์ดม่วงนะครับผมจะตามล่าใครไปไม่ได้เลยครับใน ID หลักนะครับ ก็คือเราชอบบาร์เซโลนานะครับเราต้องการเปรดี้นะหรือว่าเดอะบอยแต่เดอะบอยผมมีร่างเขียวอยู่แล้วนะผมขอเป็นเปรดี้ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นนี่ก็ได้นะครับผม ไอชื่ออะไรวะบราฮิมดีอาร์ตนะ ตัวนี้ก็น่าจะโหดนะครับผม หรือว่าเป็น ลุคเดยองก็ได้นะสำหรับ ID นี้นะครับผม ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับผม แต่ว่าผมอยากได้นี่มากกว่านะครับสำหรับบราฮิมดีอาร์ตไป300ทองเราไปลุ้นกันเลยดีกว่าครับว่าเราจะได้ใครนะสำหรับ ID หลักของเราเลยนะครับผม สำหรับการลุ้น Player of the Week นะ สำหรับ Player of the Week สายPlayer of the Week ยูฟ่าไป ลั่นลั่น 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 ขอเลยตัวแรกขอมาเป็นแบบว่าบูทเขียว booster เขียว The Boy Hole Player ไม่มีแสงไม่มีผู้ไม่มีไฟ ไม่มีแสงไม่มีผู้ไม่มีไฟแต่ว่าการสี ใครวะ อย่างน้อยได้รีวิวอย่างน้อยได้รีวิวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม โอเคเลยไม่ได้แย่นะครับสำหรับตัวนี้นะ บูทเขียวนะทุกคนใครที่แบบว่าอยากได้ฟูลแบบว่าเขาอยู่ทีมอะไรวะ ลาซิโอนะ ตัวนี้นะชื่ออะไรเนี่ย อยู่หลุยอันเบโตหลุยอันเบโตนะสำหรับตัวนี้นะครับผมมาหลุยอันเบโตตัวแรกครับผม ID หลักนะ ID หลักจะดีหรือเปล่านะอีกสองตัวขอดีๆหลุยอันเบโตแล้วขอเป็นตัวนี้กันใกล้ๆกันหลุยอันเบโตไปแล้วก็จะมาเป็นบราฮิมดีอาร์ตแล้วก็จะมาเป็นเปรดี้บราฮิมดีอาร์ตบราฮิมดีอาร์ต ขอลั่นลั่นมีแสงมีผู้มีบอลลูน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 ว่าไงว่าไงลั่นลั่นเสื้อฟ้าเควินเดอะบอยโอ้โห มาจังเลยเดอะบอยเนี่ยโอ้โหเอาอย่างน้อยก็เป็น ID หลักครับมีเดอะบอยแล้วมา ไม่ได้แย่นะ เควินเดอะบอยร่างนี้นะเดี๋ยวลองไปใส่ในทีมนะครับบูทเขียวเอ้ยมีบูทโค้ดด้วยนะครับเดอะบอยร่างนี้มา hole player นะสำหรับร่างนี้นะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าใจเย็นครับสำหรับตัวสุดท้าย เดอะบอยล่างนี้ hole player นะเปดี้มา creative playmaker นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมโอซิเมนน่าจะเป็น goal poacher แหละใช่ นะครับ เป็นบิวอัพว่าแล้วครับ แล้วก็นี่ตัวนี้อยากได้มากครับบราฮิมดีอาร์ตนะ ไม่งั้นก็ลุกเดยองนะข้ามไปเลยนอกนั้นนักเตะตัวอื่นไม่รู้จักเลยนะครับผม อินเตอร์มาอีกแล้วเหรอ อย่าบอกว่าตัวนี้มึงจะมานะกูไม่เอานะผู้รักษาประตูมาดริดไม่เอานะ ขอสี่ตัวบนเนี้ยสี่ตัวบนเนี้ยใครก็ได้ บาราตีบาซีปาลาตีโบตีโบเลโบลาเฮโบเซเนี่ยเพลงสเปนเพลงสเปนมันเป็นเพลงสเปนทุกคน คนต้องรู้อ่ะเพลงสเปนอ่ะผมว่าต้องมีเพลงสเปนมาแล้วอ่ะหนึ่งขอกดสูตรสัก9ที2 3 4 5 6 7 8 9เราไปกดหน้ากรอบอีก9ที1 2 3 4 5 6 7 8 9ลั่นไปแช่อีก9วิ1 2 3 4 5 6 7 8 9ลั่นไปบราฮิมดีอาร์ตบราฮิมดีอาร์ตต้องมาแล้วต้องมาแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ว่าไงเสื้อขาวเสื้อขาวโอ้โหมึงอีกแล้วโอ้โห ผมเป็นเก้นโอ้โหเสื้อขาวนึก หัวจะปวดกับไอดีหลัก ไอดีหลักทำไมต้องได้ตัวนี้ตลอดเลยวะทุกคนท้อว่ะ ท้อว่ะ เราไปดูผลประกอบการกันดีกว่าทุกคนว่าสัปดาห์นี้เราได้ใครกันบ้างนะ โคตรปวดหัวเลย ผลประกอบการเดอะบอยนะเดอะบอย ขอปรับแผนให้มันเข้าก่อนแล้วกัน เปลี่ยนแผนก่อนเปลี่ยนแผนก่อน ตึบอันนี้ทีมหลักเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปเดี๋ยวเราลืม ขอนี่ให้มันเข้ากับนักเตะที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับผม โอ้โหกองกลางมาเป็นกลืมเลยครับทุกคน คือรีวิวทีรีวิวกองกลางอะ เซตกลางทั้งทีมอะ <laughs> มาโอ้โห ตัวนี้หลุยอาเบโตตัวนี้มาในสไตล์ box to box เล่นได้อยู่โอเค เดอะบอยตัน101นะครับตอนนี้ boost โค้ชเทนฮากนะทุกคนเดี๋ยวลองไป boost โค้ชคนอื่นบ้างนะว่าตันเท่าไหร่กันอันนี้ไอตัวนี้ตัน100ใกล้94นะตัวนี้ตัน97นะสำหรับหลุยอาเบโตนะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนโค้ชก่อนนะเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนอันนั้นก่อนเผื่อแบบว่าใส่ชาบี้ดูเผื่อเปลี่ยน ชาบี้แล้วก็เปลี่ยน play style นะครับ เป็น position game นะ ก็ยังตันเหมือนเดิมนะครับ The Boy ก็ยังเป็น101เหมือนเดิมนะครับผม ส่วนถ้าเปลี่ยนเป็นโค้ดอินเตอร์ล่ะ ผมมีแค่ 3 ตัวนะ โค้ดอินเตอร์แล้วก็เปลี่ยนเป็น Quick Counter กลายเป็น Quick Counter ก็ยัง101เหมือนเดิมนะครับสำหรับ The Boy ล่างนี้นะครับทุกคนใครเปิดได้ตัวอะไรลองคอมเมนต์กันมาดูหน่อยครับทุกคนว่าผลประกอบการของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง ส่วนผมก็ถือว่าเจ๊งไหมก็อยู่ในขั้นที่ถือว่าเจ๊งอยู่นะ ไม่ได้ตัวที่อยากได้นะครับ เสียดายอยู่นะครับ เสียดายทองอยู่สำหรับ แต่ได้ The Boy มาผมมี The Boy เขียวป่าวะถ้าจำไม่ผิดขอดู overall ก่อน ID นี้มี The Boy เขียวไหมไม่มี The Boy เขียวนะสำหรับ ID นี้นะ ก็ถือว่าดีอยู่นะ ที่ได้มานะครับผมสำหรับ KDB ล่างนี้นะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น Man City กันเผื่อแบบว่า เราอยาก full แมนซิตรงแมนซิตี้พรีเมียร์ลีกแล้วก็ทีมทำไมเราไม่เลือกทีมไปก่อนเลยวะนี่ครับ เราไม่มีเดอะบอยนะ เออ สวยสวยอยู่ นี่นี่นี่เฮ้ยมีโรดี้ด้วย ยืนนี่โฟเดนยืนนี่ได้ โอ้โห full แมนซิตี้นะ ดูดีขึ้นเลยนะนะ ไม่ได้แย่เลยนะครับผมสำหรับนี่นะครับผม ก็ถือว่าได้เสริมทัพเดอะบอย101มาอยู่ในทีมนะครับ ดีกว่าไม่มีเดอะบอยแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับผลประกอบการนะทุกคนอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์นะ ใครได้ตัวอะไรคอมเมนต์มาดูหน่อย มาขิงกันหน่อยว่าได้ตัวอะไรกันบ้าง ส่วนตัวผมรู้สึกก็เสียดายทองอยู่นะ มันได้ตัวอะไรก็ไม่รู้อะก็ประมาณนี้อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ผมได้แค่นี้เสียใจเวอร์ตอนนี้ผู้ติดตามเราจะถึง 2,000 subscribe แล้วทุกคนย้ำอีกทีนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ใครได้ตัวอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาขิงๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ